สะใภ้ไชน่า กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสะใภ้ไชน่านะคะ วันนี้นะคะทุกคนบิมจะพาทุกคนมากินอาหารไทยร้านอาหารไทยในประเทศจีนค่ะ เรื่องของเรื่องนะแบบว่าบิมอยากกินอาหารไทยมาก แล้วบิมก็ไม่รู้ว่าบิมอยากกินอะไร แต่คืออยากกินอาหารไทยอ่ะอยากได้รสชาติของอาหารไทยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยบิมมาทำธุระนะคะอยู่ที่เมืองอี้อูนะคะในในตัวเมืองปกติบิมจะอยู่ที่หังเตี้ยนเนาะก็จะแบบว่าห่างไกลจากตัวเมืองหน่อย แล้วก็มีร้านอาหารไทยอยู่ร้านนึง แต่ว่าเขาปิดไปแล้ว นี่จะเป็นการกินอาหารไทยครั้งแรกที่ร้านอาหารไทยในรอบเจ็ดเดือนอ่ะทุกคนประมาณเจ็ดเดือนแล้วยังไม่เคยได้กินอาหารไทยแบบ full option เลยนะคะบิมก็ไม่รู้เพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้เราจริงๆแล้ววันนี้เรา search แล้วเราก็เจอ ข้อมูลที่ว่าเป็นแบบตรงหนานย่าชันทิ้งนะคะ ก็คือ Southeast Asia อะไรประมาณนี้เนาะ มันก็เลยลองตามรอยมาดูนะคะ ก็น่าจะเป็นแบบว่าโซนแบบประเทศไทย อินโดนีเซีย มาเลเซียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่ก็คือผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะ ในการพาน้องมากินอาหารวันนี้ใช่ไหมกูกูคะเป็นโซนเมืองนะทุกคนตอนนี้เวลาประมาณ หกโมงเย็นนะคะห้าโมงหกโมงเย็นก็รถติดเหมือนกันนะเนี่ยที่แบบว่าทุกเมืองนะคะมีปัญหาเหมือนกันก็คือรถติดนะคะ แต่ว่าที่จีนเนี่ยส่วนมากอะไม่ค่อยเห็นติดแบบติดแบบหลายๆชั่วโมงนะ อย่างโซนนี้ก็เป็นโซนที่แบบว่าเป็นห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ เป็นแบบโซนกลางเมืองแล้ว แต่ก็ติดอยู่ประมาณ สิบห้านาทีประมาณนี้แล้วก็ไปแล้วนะคะ เพราะว่าโครงสร้างของเขามันค่อนข้างแบบว่าระบายรถได้ดีนะคะหน้าทุกคนเป็นแบบตู้ เอ ที เอ็ม ของเขานะคะ ตู้ เอ ที เอ็ม ของที่จีนอ่ะมันจะมี security ค่อนข้างเยอะมากเลยอ่ะ เป็นแบบว่าเขาจะเป็นตู้แบบนี้เลยนะ แล้วทุกคนเข้าไปก็คือจะปิดล็อกนะคะ ซึ่งแบบเข้าไปได้ทีละคนเท่านั้นนะ แบบความปลอดภัยเยอะมากๆเลย อันนี้คือเป็นแบบสนามเด็กเล่นที่นี่นะคะ ใหญ่มาก โอ้โห เด็กๆคงฟินมากๆอ่ะจริงๆ แล้วเราก็หาเจอแล้วนะคะทุกคนนี่เป็น อะไรตรงหนานย่าใช่ไหมชานทิงนะคะ เขาเขียนว่าอะไร ร้านอาหารไทยทำไมมันเป็นฟอนต์แบบ เขาไม่รู้จักนวัตกรรมฟอนต์ใช่ไหมไม่ได้คิดว่าประเทศไทยมันจะมีฟอนต์มากกว่าอันนี้ใช่ไหมคะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าอะไรยังไงนะคะเมนูอาหารกันนะทุกคน มีเบียร์สิงห์เบียร์ไทยด้วยเหรอเนี่ย อาหารส่วนมากนะคะก็จะมีหลากหลายนะคะ หน้าตาก็ไม่ค่อยจะคุ้นเท่าไหร่นะ มีอยู่คุ้นอยู่ไม่กี่อย่างนะคะ มีไก่ย่าง อ๋อ แล้วก็ต้มยำอะไรพวกนี้นะคะ คุ้นอยู่ วันนี้มีตำแตงกวาเห็นไหม Thai cucumber salad นะคะ อันนี้ก็อยากกินส้มตำอ่ะ แต่ถ้าเป็นตำแตงกวามันก็คงจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เรามาดูอันนี้ ไก่ทอดอะไรสักอย่างหนึ่งไก่ทอดมะนาวนะคะ แต่เขาเขียนว่า Thai steam fish นะคะ ปลานึ่งไทย อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย เป็นคล้ายๆเอ่อ ปิ้งย่าง แต่ว่าเป็นเนื้อแกะนะคะ แต่บอกว่าเป็นอาหารไทย แต่ว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเราก็ไม่ค่อยกินเนื้อแกะกันนะคะ มาถึงเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปทานได้เลยนะคะ ต้องรอคิวอะทุกคน คือแบบคนเยอะมากนะ รอคิวเยอะมากนะคะ นี่ก็คือ ธุรกิจค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ
第七第七，请用餐。萨瓦迪卡，第七第七，请用餐。
พอเข้ามาถึงในร้านนะคะ พนักงานก็จะทวนออเดอร์นะคะ ว่าเราเนี่ยสั่งอะไรบ้างนะคะ ก็ตามนี้เนาะ วิมสั่งไปสองเมนูนะคะ ปลานึ่งมะนาว แล้วก็ต้มยำ แล้วก็ไก่สะเต๊ะนะคะ แล้วก็มีตะโก้เป็นของหวานนั่นเองนะคะ บรรยากาศการตกแต่งภายในร้านเนี่ยก็ให้ฟีลเหมือนร้านอาหารไทยอยู่นะคะ ก็เป็นแบบว่าทะลุงทะเลนะคะ มีแบบว่าอะไรเล็กน้อยๆ ใช้ตะเกียบในการทานด้วยนะคะ ก็ยังไม่ทิ้งความจีนนั่นเองนะ แล้วก็บนโต๊ะเนี่ยจะมีนี่เลยนะคะ เป็นผ้าเย็นเช็ดมือนะคะ นี่คือร้านอาหารของเขาชื่อว่าไทกั่วตรงหนานยากัวเนี่ยมาจากกัวจือที่แปลว่าผลไม้ด้วยนะคะ ก็คือใช้คำนั่นเองนะ ที่เราไปร้านอาหารจีนนะคะ เวลาที่เขาให้พวกผ้าเย็นมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเป็นของฟรีเสมอไปนะคะ ลองอ่านข้างหลังก่อน ถ้าใช้เนี่ย ถ้าใช้อันนี้นะคะ เขาจะชาร์จเราทันทีหนึ่งหยวนนะคะ โดยที่อันนี้ก็คือใบเสร็จนะคะ หลังจากที่เราสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยเนี่ย วิมสั่งของไปหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหยวน แต่ว่ามีค่านี้สองหยวนนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช้เนี่ย เขาจะหักออกหลังจากที่เขาคิดเงินนั่นเองนะคะ เมาส์อยู่ไม่นานเมนูแรกแล้วก็มาถึงแล้วนะคะ นั่นก็คือไก่สะเต๊ะค่ะ ไก่สะเต๊ะใหญ่มากนะทุกคน แล้วก็มีตะโก้
โอเค
第九第九，请用餐。萨瓦迪卡。
อันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ตะโก้
ตาโก้โอเคตาโก้ แล้วก็เอ่อ
Chicken steak
ภาษาไทย
ไก่สะเต๊ะ
อ๋อไก่สเต็ก ไก่สเต็ก
มันใหญ่เกินอ่ะ
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจไปนะคะ เราต้องลองใหม่อีกครั้งนะคะ ให้โอกาสน้องไก่ใหม่นะคะ แต่หลังจากที่ทานไปเนี่ยรู้สึกว่าไก่มันจืดมากนะ มีความเป็นไก่อย่างเดียวเลย อย่างอื่นไม่มีผสมมาเลยนะคะ <laughs> มันน่าสงสัยขนาดนี้หรอ
<laughs>
<laughs>
ไม่หวาน
ไม่หวานเลยเหรอ แต่น้องลองกินบ้าง เขาเป็นทาโก้แล้วก็มีสาคูอยู่ข้างในตรงนี้ค่ะ
อืม
จืดอะ น้ำตาลแพงใช่ไหมที่จีนอะ
อืมพี่คิดว่า coconut milk มันไม่หอมอ่ะถูกไหม
มาถึงพระเอกของเรานะคะ นั่นก็คือต้มยำทะเลค่ะทุกคน คืออยากกินมานานมากๆแล้วนะ แล้วก็กุ้งตัวใหญ่มากนะคะ ก็ประทับใจอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ไม่แย่ not good not bad โอเค อันนี้นะคะก็คือปลานึ่งมะนาวค่ะทุกคน ปลาตัวเล็กกว่าที่คิดไปนิดนึง แต่ว่าก็ดูสดดีนะคะ ปลายังไม่ตายเลยกูเกง <laughs>
อ่ะ
อันนี้โอเค น้องฉีด เอ็ม ร้อยห้าสิบ เข้า blood vessel ของน้องเลยก็ รู้สึกมีชีวิตชีวามากทุกคน แต่ว่ากินได้แค่นิดเดียวนะคะ กินข้าวได้แค่ครึ่งถ้วย ก็รู้สึกเหมือนแบบ จะอ้วกออกมาอีกแล้วนะ ก็เป็นฮอร์โมนอะไรอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่ารู้สึกแบบ ชื่นใจมากทุกคนดูแววตา วิงวิงบล่ะ <laughs> คือจริงๆอาหารไทยอะไรเงี้ย เราก็สามารถทำเองได้ที่บ้านนะจริงๆ เพราะว่า มันก็แบบมันวัตถุดิบมันไม่ได้แบบว่าซับซ้อนมากอย่างอาหารที่สั่งวันนี้ก็เป็นพวกต้มยำปลานึ่งมะนาวอะไรเงี้ย แต่แบบมันไม่ มันไม่ใช่ feeling ไง มันเป็น feeling ที่แบบว่าเราอยู่บ้านนอนอยู่โง่ๆแล้วเราก็สั่ง Grab Food มาอะไรเงี้ย <laughs> แต่วันนี้ก็คือรู้สึกแบบเติมเต็มสัดส่วนของชีวิตไปได้เยอะมากๆเลยค่ะ และเราก็กลับมาอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็ เออบิมไปทานร้านอาหารไทยมาค่อนข้างที่จะเป็นร้านเหมือนแบบว่าร้านรวบรวมอาหารเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะมีอาหารเวียดนาม อาหารอินโดนีเซียอะไรเงี้ย คือเป็นอาหารประเภทแบบมีผงกะหรี่อยู่ในอาหาร แล้วก็มีแบบความเผ็ดความเปรี้ยวอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งบิมว่าคือแบบ ธุรกิจของเขาทำค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็รสชาติของอาหารเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบไทยจนเกินไป คนจีนเองก็คงจะแบบชอบชอบอยู่บ้างนะคะ มันก็จะคล้ายๆอาหารไทยแต่มันก็ไม่เชิงร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันก็ก็ไม่ได้ตั้งความคาดหวังว่ามันอะไรขนาดนั้นนะ วันนี้ที่บิมยกให้เป็น the best เนี่ยก็คือปลานึ่งมะนาวนะคะ ปลานึ่งมะนาวของเขาเนี่ยก็คือปลามันค่อนข้างสดมากๆ แล้วตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังว่าปลามันจะสดขนาดนั้น คือบางทีที่เราไปไปดูไปกินอาหารไทยในแต่ละที่อะไรเงี้ย สั่งปลานึ่งมะนาวบางทีเราก็เจอปลาไม่สดใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ก็คือก็โอเคนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วแม่ก็กินได้แค่นิดเดียวเองนะบิมกินไปแค่ประมาณแบบครึ่งข้าวครึ่งถ้วยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่ไหวแล้วรู้สึกเหมือนแบบผะอืดผะอมนะคะ เหมือนอะไรก็ไม่รู้ดันขึ้นมานะคะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นประมาณนี้ก็คือแบบกินอะไรได้นิดๆหน่อยๆแต่ก็รู้สึกแบบได้บูสต์เยอะมากนะทุกคนคือแบบได้พลังงานกลับมาเยอะมากนะ กับการที่เราแบบได้กินอาหารไทย จริงๆเราสามารถทำอาหารเองได้นะที่นี่การไปทานที่ร้านอาหารนะมันก็เป็นอีก feel นึงเนาะเหมือนแบบเราสั่งได้เลย เราอยากทำอะไรเราอยากกินอะไรคือวันนี้กินสามอย่างก็สั่งไปเลยใช่ไหมแต่ถ้าเราแบบอยากกินอะไรใช่ไหมอยู่ที่เนี่ยเราก็จะต้องแบบต้องคิดว่าเราใช้วัตถุดิบอะไรบ้างแล้วคือเราต้องแบบเตรียมวัตถุดิบประมาณ สองสาม วันแล้วพอแบบพอ วัตถุดิบมาถึงก็ไม่อยากกินแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยก็เป็นประมาณนี้นะคะอันนั้นก็นั่นแหละนะเราก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ว่าแบบอยู่อยู่ต่างชาติ ราคาสำหรับวันนี้เนี่ยบิมว่าอาหารสามอย่างพัน ประมาณพันหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แพงมากสำหรับแบบ สำหรับการออกไปกินข้าวข้างนอกเพราะว่าที่จีนเนี่ยปกติการไปกินข้าวข้างนอกก็แพงมากอยู่แล้วนะก็คือถือว่าเป็นแบบช่วงที่รับได้ ถ้าสมมุติว่าอยู่อยู่ที่ไทยอ่ะปลานึ่งมะนาวตัวหนึ่งก็เท่าไหร่อ่ะร้อยห้าสิบสองร้อยใช่ไหมแล้วก็ต้มยำก็ร้อยห้าสิบสองร้อยก็ประมาณแบบสี่ห้าร้อยประมาณนี้ ซึ่งมาอยู่ที่นี่ราคามันเพิ่มขึ้นสองเท่า แต่ว่าความสะดวกสบายกับแบบ feeling ที่เราได้รับตอนที่เราอยู่ต่างประเทศไม่ได้กินอาหารไทยมานานละ แล้วเรามาได้กินอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่บิมรู้สึกว่าบิมอยากจดจำไว้นะคะ ก็เลยอัดวิดีโอนี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะคะ ในการที่เราได้ไปกินข้าวอะไรอย่างนี้ข้างนอกนะคะ เอาไว้แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ